สวัสดีครับวันนี้นะครับก็จะมาแนะนำวิธีการใช้งานนะครับหูฟังบลูทูธไร้สายนะครับรุ่น EP mini pro นะครับรุ่นนี้นะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับอย่างถูกต้องและถูกวิธีในระบบ iOS แล้วก็ Android นะครับแต่วันนี้นะครับเราจะมาแนะนำวิธีการเชื่อมต่อบลูทูธในระบบ Android นะครับเนาะ เมื่อเรานะครับจะทำการเชื่อมต่อนะครับก็ให้ปิดสัญญาณบลูทูธแบบนี้ก่อนนะครับหลังจากนั้นนะครับให้ลูกค้าสังเกตว่าจะมีไฟสีแดงนะครับขึ้นตรงหูฟังตรงนี้1จุดนะครับเพื่อเตรียมเปิดสัญญาณที่จะรอรับเข้ากับบลูทูธนะครับถ้าไม่มีไฟสีแดงตรงนี้ขึ้นนะครับ ให้กดตรงปุ่มด้านหลังตรงนี้1ครั้งนะครับ แล้วก็จะมีไฟตรงนี้ขึ้นนะครับหลังจากนั้นก็ทำการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับก็เปิดขึ้นมาเลยแล้วก็หยิบหูฟังออกมาพร้อมๆกันทั้งสองข้างนะครับย้ำว่าต้องหยิบออกมาพร้อมๆกันทั้งสองข้างนะครับ พอหยิบออกมาปุ๊บนะครับก็เปิดสัญญาณบลูทูธนะครับ ก็รอสัญญาณสักครู่หนึ่งนะครับ หลังจากนั้นก็ทำการเชื่อมต่อนะครับชื่อว่า mini pro ก็เชื่อมต่อสำเร็จนะครับหลังจากนั้นนะครับก็สามารถใช้งานได้ตามที่ลูกค้าอยากจะใช้เลยนะครับฟังเพลงนะครับ ก็ฟังได้เลยนะครับสามารถฟังได้ปกติเลยนะครับก็สามารถเชื่อมต่อแบบนี้นะครับทีนี้นะครับอยากจะบอกลูกค้าว่าตัวนี้นะครับมันจะเป็นระบบของการสัมผัสทั้งหมดนะครับถ้าในกรณีที่หูฟังดังข้างเดียวนะครับหรือลูกค้าได้ยินแค่ข้างเดียวตรงนี้อย่าเพิ่งตกใจนะครับแสดงว่าตรงนี้นะครับลูกค้าไปโดนบริเวณ ระบบสัมผัสบริเวณของหูฟังมันเลยกัด ทำให้เกิดการไม่เสถียรทำให้หูฟังนะครับเกิดปัญหาตรงที่ว่าได้ยินหูฟังแค่ข้างเดียวนะครับวิธีการทำยังไงนะครับหูฟังถึงจะได้ยินทั้งสองข้างกลับมาเหมือนเดิมนะครับขั้นตอนแรกนะครับก็สมมุติว่าเราเชื่อมต่อบลูทูธไว้ปกติเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปที่การตั้งค่านะครับเนาะ สักครู่หนึ่งนะครับ แล้วก็ใส่หูฟังกลับเข้าไปนะครับเหมือนใส่หูฟังกลับเข้าไปทั้งสองข้างแบบนี้นะครับแล้วก็ กดนะครับตรงหูฟังตรงนี้นะครับค้างไว้นะครับประมาณ5วินาทีนะครับกดค้างไว้ให้ไปแรงๆเลยนะครับแล้วก็ดึงออกนะครับพอกดค้างไว้ประมาณ5วิแล้วนะครับก็ให้หยิบหูฟังออกมาใหม่นะครับ ทั้งสองข้างนะครับแล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับถ้ายังไม่ได้อีกนะครับครั้งต่อไปนะครับให้ลูกค้าเริ่มทำการเชื่อมต่อบลูทูธใหม่ตั้งแต่ครั้งแรกนะครับลบสัญญาณบลูทูธที่ลูกค้าเคยเชื่อมต่อตรงนี้นะครับทั้งหมดให้ออกหมดเลยนะครับแล้วก็ปิดสัญญาณบลูทูธนะครับแล้วก็ยกหูฟังออกมาพร้อมกันทั้งสองข้างนะครับแล้วก็เปิดสัญญาณบลูทูธใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากนั้นนะครับมันก็ จะขึ้นชื่อนะครับสัญญาณบลูทูธเนาะ มันก็จะขึ้นชื่อสัญญาณบลูทูธใช่ไหมครับแล้วก็เชื่อมต่อมันก็เชื่อมต่อให้เราอยู่ปกตินะครับหลังจากนั้นเราก็ลองมาฟังดูว่าเอ๊ะเสียงเนี่ยมันกลับมาได้ยินปกติหรือยังทั้งสองข้างนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะ เพิ่มเสียงให้ลูกค้าเนาะ นี่นะครับก็จะได้ยินทั้งสองข้างอย่างชัดเจนเลยนะครับตัวนี้นะครับถ้าลูกค้าใช้งานไม่เป็นหรือใช้งานอย่างไม่ถูกวิธีก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ call center นะครับที่อยู่ติดอยู่ข้างหลังแพ็กเกจสินค้านะครับเวลาทำการจะอยู่ที่เวลา 9 โมงถึง 5 โมงนะครับจันทร์ถึงศุกร์นะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับส่วนวันนี้ต้องขอรายงานตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ